สวัสดีครับผมสุภาพชายบุตรจันทร์นะครับผู้ประกาศข่าวช่อง Workpoint หมายเลข 23 นะครับจะมีข่าวดีมานะครับแจ้งให้กับหนูๆน้องๆเยาวชนที่รักเมืองไทยให้ได้รับทราบนะครับโดยกระทรวงกลาโหมนะครับเขามีโครงการดีๆนะฮะโครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยซึ่งก็ปีนี้ก็เข้าเป็นปีที่14แล้วนะครับมีข่าวดีเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้ในบ้านเราเนี่ยมีปัญหากันเยอะแยะเลยน้องๆเยาวชนนะครับและก็เป็นหนูๆเนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลือประเทศไทยได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะเชิญชวนน้องๆส่งโครงการเข้าร่วมประกวดการสมัครร่วมกิจกรรมนะครับอย่างที่บอกว่าเยาวชนตั้งแต่อายุ 15 ถึง 25 ปีนำเสนอกิจกรรมโครงการตามรายละเอียดระบุในใบสมัครและก็สามารถเพิ่มเติมข้อมูลได้ผู้สนใจสามารถสมัครและก็ส่งผลงานผ่านช่องทางออนไลน์ที่ www.จิตสำนึกรักเมืองไทย.com และก็ Facebook Page ของจิตสำนึกรักเมืองไทยโดยสแกน QR Code ใบสมัครและก็รายละเอียดที่ www.จิตสำนึกรักเมืองไทย.com ครับจิตสำนึกรักเมืองไทยจากสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับร่วมคิดร่วมทำสร้างสรรค์สังคมไทยครับ